คุณยาย สวัสดีนะคะ ดูคุณยาย ยายอาบน้ำวันนี้ โอ้ย ก้มให้เลยนะคะยาย นั่นน้องนาเดีย ตอนนี้ <coughs> พี่ช้างรอคิวกันอาบน้ำนะคะ ตอนนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงรอคิวนะคะ ทีละเชือก ทีละเชือก วันนี้เราเรียง <coughs> คิวกันอาบน้ำนะคะ อ๋อ บ่ รถบุญรถวัยรุ่นเลย
ไปนะ ไปนะ ไปนะยาย
ยายขอทางหน่อย คุณตาบอก คุณยายแล้วก็น้องนาเดีย
เอาเลย
แม่ เดี๋ยวก็ยับไปพุ่นก่อน เขาหลานถึง จะยับเขาไปพุ่น นี่น้องแซนดี้ก็ตามมานะคะ รอคิว รอคิว มาอาบน้ำกันนะคะ เอาแอบไปหน่อยยาย ยายไปขวานิดนึง น้องแซนดี้มาแล้ว เหมือนเต่าเลยนะคะ เหมือนเต่า ย่างมาเลยได้อยู่ นี่เรามีควาญประจำของใครของมันแล้ว แซนดี้เหมือนเต่าเลยนะคะนี่ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วดู ต่อไปก็น้องปุ๊กกี้ เรียงคิวกันนะคะตอนนี้ เรามีประจำแล้ว กินได้ กินได้ กินในรถ 20 คำละ 20
20 เซ็นไว้ก่อนนะครับเด้อ แปรงไหม เออ แปรงไหม โอ้ย ไม่กัดหรอก โอ้
มอมแมมมากน้องปุ๊กกี้
นี่ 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 โอ้ย
ยายเสร็จแล้ว ปุ๊กกี้คิวต่อไป นาเดียถอยนะคะวันนี้ ปล่อยให้ปุ๊กกี้ไปก่อน
ปล่อยแม่นาเดียมา นาเดียมาหาปุ๊กกี้แล้ว
เดี๋ยว เอาบังลงก่อน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ให้บังลงมาก่อน บังมาเลย เดี๋ยว เดี๋ยวบังไปก่อน วันนี้ก็จะล้างคู่กันนะคะ ไม่รู้จะปู่หรือจะจาแล้ววันนี้ สองสาวของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ เริ่มมีเสียงแล้วถ้าเจอกัน เจอกันสองสาวเริ่มมีเสียงแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาต้องอาบน้ำทุกเชือกจะได้สวยๆ เป็นอะไร คิดถึงกันเหรอ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ นี่ครอบครัวของเรา ครอบครัวน้องอันดามันนะคะ มาดูกัน ช่วงเช้าตื่นมาต้องทำอะไรก่อนนะคะ ภารกิจช่วงเช้า อาบน้ำนะคะ ตื่นมาต้องอาบน้ำด้วย ต้องเป็นเหมือนคนนะคะ ต้องอาบน้ำให้นะคะ
คนบางคนก็ไม่อาบนะครับ เย็นหนาวไม่อาบ
นี่น้องอันดา นี่อันดานะคะ น้องคุณยาย อาบน้ำเสร็จก็ต้องไปแต่งตัวนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องก่อน ครับก่อนเร็ว ครับให้แม่พอชื่นใจหน่อยเร็วๆ ไม่เอา นี่อารมณ์ไม่จอย อันดาบอก อ่ะ ครับก่อน ครับดีๆ ครับก่อน ครับดีๆ วันนี้อาบน้ำก่อนเพื่อนเลยอันดา ครับดีๆ ชื่นใจแล้ว แม่แม่บอก เสียงอันดาเสียงหล่อ ชื่นใจมาก เนาะ ยาย นั่นก็ยายศรีไพร อันนั้นก็น้องแซนดี้นะคะ ยายศรีไพรอยู่ด้านบน น้องแซนดี้ อ๋อ นี่ปุกกี้เสร็จแล้ว ปุกกี้ก็ไปแล้ว น้องแซนดี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ